จวนจะสำเร็จแล้วนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ทั้งบ้าน แค่ตรงนี้ ต้นนี้ไม่รู้ว่าจะเอาทิ้งหรือเปล่านะเนี่ย มันเป็นต้นบริงนาบาน ก็เป็นผลไม้ตระกูล เอ่อ มันเบอรี่ มีในป่าด้วยนะ มีในป่า แต่ในป่ามันจะลูกเล็กๆ แต่อันนี้เอาทิ้งแน่ๆนะ อืม กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเอามันย้ายที่ไปปลูกดีไหม ต้นมันก็ใหญ่อยู่นะ เพราะว่าไว้ตรงนี้มันก็รกหน้าบ้านอีกนะ จะพยายามหาดอกไม้ที่แบบว่า เออ เป็นไม้ล้มลุกอ่ะ คือ คือ <laughs> คือ พอหิมะมา มันก็ตาย พอหิมะหมดมันก็ขึ้นมาใหม่ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร แก้วตะ แต่โอ้พูดไม่ถูกเพื่อนๆ พูดไม่ถูกอายเขา ดูนะกอมันใหญ่มากเลยนะ อันนี้ปางัดออกมาเมื่อวานเนี้ย เดี๋ยวเริ่มงานอีกก่อน เดี๋ยวไม่เสร็จ เพราะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานวันพุธอีก แค่นี้ก่อนนะคะ